ประกาศ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร เรื่อง เจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริต ด้วยปัจจุบัน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงาน ของหน่วยงานภาครัฐ ได้ถูกกำหนดเป็นกลยุทธ์สำคัญ ของแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งถือเป็นการยกระดับ ให้การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงาน ของหน่วยงานภาครัฐ เป็นมาตรการป้องกันการทุจริตในเชิงรุก ที่หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศจะต้องดำเนินการ โดยมุ่งหวังให้ หน่วยงานภาครัฐ ได้ทราบถึงข้อบกพร่องต่างๆที่สะท้อนจากเครื่องมือ ที่ใช้ในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ และนำมาปรับปรุงพัฒนาหน่วยงาน ให้มีความโปร่งใส เป็นธรรม ปลอดจากการทุจริต องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ และเห็นว่า จะต้องมีการแปลงนโยบายข้างต้น ของรัฐบาล ไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง และเพื่อดำเนินการดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร จึงประกาศเจตจำนง การบริหารงานความสุจริต เพื่อให้บุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร ยึดถือปฏิบัติ โดยมีองค์ประกอบดังนี้ ข้อหนึ่ง นโยบาย องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร ขอกำหนดนโยบาย ในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร โดยมีประกาศแสดง แสดงเจตจำนง การบริหารด้วยความสุจริต เพื่อให้บุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกหารทุกระดับ ทุกคน ได้สำนึกตระหนัก ข้อสอง มาตรการและแนวทางการดำเนินการ เพื่อให้การปฏิบัติงาน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในอันที่จะสร้างและแสดงถึงความโปร่งใส ความพร้อมรับผิด ความปลอดภัยจากการทุจริตในการปฏิบัติงาน ความมีวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร ความมีคุณธรรม การทำงานในหน่วยงาน และการมีการสื่อสารภายในหน่วยงาน ได้กำหนดมาตรการ และแนวทางการดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง บริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาล สองจุดสอง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง อำนวยความสะดวก และให้บริการแก่ประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล สองจุดสาม ทำงานเป็นทีม สองจุดสี่ ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหกประการ วงเล็บหนึ่ง หลักนิติธรรม ยึดหลักกฎหมาย ระเบียบ คำสั่งของทางราชการที่ชอบด้วยกฎหมาย วงเล็บสอง หลักคุณธรรม ยึดมั่นในความถูกต้องดีงาม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี วงเล็บสาม หลักความรับผิดชอบ ตระหนักในหน้าที่ ความรับผิดชอบปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคน วงเล็บสี่ หลักความคุ้มค่า ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด และให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีความคุณภาพ คำนึงถึงประโยชน์ ที่จะเกิดกับประชาชนเป็นสำคัญ วงเล็บห้า หลักความโปร่งใส ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ในการทำงานอย่างโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ตรงไปตรงมา ต้องไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และต้องไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น และสามารถตรวจสอบผลการดำเนินงานได้ วงเล็บหก หลักการมีส่วนร่วม ในการทำงานให้รับฟังข้อมูล ข้อคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมทั้งประชาชน สองจุดห้า ยึดมั่นในค่านิยมหลักของมาตรฐาน ทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศได้อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บสอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ วงเล็บสาม กล้าตัดสินใจ และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม วงเล็บสี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว และมีจิตสาธารณะ วงเล็บห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน วงเล็บหก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ วงเล็บเจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ข้อสาม กลุ่มเป้าหมาย ข้าราชการ พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างทุกคน ข้อสี่ วิธีดำเนินการ การขับเคลื่อนเจตจำนง การบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ให้บรรลุตามนโยบาย มาตรการ และแนวทางที่กำหนด องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร จะได้ดำเนินการ และขอกำหนดดังนี้ สี่จุดหนึ่ง นำประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริต ขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร แจ้งให้บุคลากรทุกคนรับทราบ สี่จุดสอง ประชาสัมพันธ์ ประกาศเจตจำนง การบริหารงานด้วยความสุจริต ขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร เพื่อให้สาธารณชน ได้รับทราบถึงเจตจำนงของหน่วยงาน ในช่องทางต่างๆ ข้อ ห้า การบังคับใช้ ให้ประกาศเจตจำนง การบริหารงานด้วยความสุจริต ฉบับนี้ มีผลใช้บังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวัชรวุฒิชัยชิด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหาร